คืนนี้ท่านขุนต้องตกเป็นของคุณพกามาศแน่นอนเจ้าค่ะ กลิ่นน้ำปรุงหอมหอมขนาดนี้
ประเจิดประเจ้อน่ะแก้ว ฉันไม่ได้ต้องการจะทำอะไรอย่างนั้นเสียหน่อย ฉันแค่อยากไปดูท่านขุนที่ห้องให้แน่ใจว่าไม่โกรธเคืองกัน
โถคุณพกามาศเจ้าค่ะใครจะโกรธเคืองคุณพกามาศของบ่าวกันเจ้าคะ ที่คุณพกามาศทำไปก็เพราะเป็นห่วงท่านขุนนี่เจ้าค่ะ
มีมีอะไรหรือขอรับคุณพกามาศ
ฉันมาหาท่านขุน
เออแต่ท่านขุนสั่งเอาไว้ไม่ให้เข้าไปรบกวนขอรับ
เอ๊ะนี่คุณพกามาศนะเอ็งกล้าขวางนายข้าเหรอวะไอ้ขวัญ
ข้าไม่ได้จะขวางคุณพกามาศแต่ท่านขุนสั่งเอาไว้
ท่านขุนเจ้าขา นี่มันอะไรกันท่านขุนไปไหน
เห็นอันดาบ้างไหมคุณปากามาศ
ไม่เห็นเลยเจ้าค่ะท่านขุน ท่านขุนเจ้าคะ ท่านขุนยังไม่ได้แจ้งกับฉันเลยนะเจ้าคะว่าเมื่อคืนนี้หายไปไหนมา ทั้งทั้งที่สัญญากับเจ้าคุณพ่อไว้ว่าจะอยู่ดูแลฉัน นี่คำพูดของเจ้าคุณพ่อไม่มีความหมายเลยหรือเจ้าคะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณปากามาศ
แล้วมันเป็นอย่างไรล่ะเจ้าคะ หรือว่าท่านขุนเห็นอันดาที่เป็นบ่าวมีค่ามากกว่าฉัน
ไปกันใหญ่แล้วนะคุณปากามาศ แรกเริ่มเดิมทีฉันลงมาเพื่อทำราชการ แล้วม้าก็อยู่ในความรับผิดชอบของฉัน จะให้ฉันเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ได้อย่างไรกันเล่า อีกอย่างวิชิตก็เป็นเพื่อนฉัน จะไม่ให้ฉันไปช่วยเพื่อนได้อย่างไรกัน
แต่เท่าที่ฉันเห็น เหมือนท่านขุนจะเป็นห่วงอันดามากกว่าท่านหมื่นเสียอีก
พอแล้ว ฉันจะไม่คุยกับคุณปากามาศเรื่องนี้แล้ว ยิ่งพูดยิ่งไม่รู้เรื่อง
คุณผกามาศ อย่าไปถือโทษโกรธท่านขุนเลย
ฉันจะไปโกรธท่านขุนได้อย่างไรล่ะเจ้าคะ ที่ท่านขุนทำไปก็เพราะเป็นห่วงท่านหมื่นเพื่อนรักนี่เจ้าคะ คำพูดของฉันจะมีน้ำหนักอันใด แก้วไปกันเถอะ
เจ้าค่ะคุณพกามาศ
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง